ยักษ์กินคนผู้ดุร้าย
ยักษ์กินคนผู้ดุร้าย ทำไมถึงคุกเข่าต่อหน้าพระพุทธองค์
เรื่องเล่าอาฬวกยักษ์ผู้กลับใจ
บทที่สองอาฬวกยักษ์ชัยชนะของพระพุทธเจ้าที่มีต่ออาฬวกยักษ์ลึกเข้าไปในป่าของเมืองอารวีมีวิมานแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยไอความชั่วร้ายที่นั่นคือที่อยู่ของอาฬวกยักษ์ ผู้ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความดุร้ายโหดเหี้ยมไม่ปราณีใครมันกินเนื้อมนุษย์เป็นอาหาร
ครั้งหนึ่งพระราชาเมืองอารวีถูกยักษ์จับแต่พระองค์ทรงให้สัญญากับยักษ์ว่าถ้าหากยักษ์ปล่อยพระองค์ไปพระองค์จะส่งคนมาให้ยักษ์กินเป็นอาหารทุกวันเมื่อพระราชารอดชีวิตมาได้ทรงรับสั่งให้อำมาตย์ส่งนักโทษนำอาหารใส่ถาดทองไปให้ยักษ์กินใต้ต้นไทรใหญ่เมื่อนักโทษผู้เคราะห์ร้ายไปถึงโคนต้นไทรจะถูกยักษ์จับกินเป็นอาหาร
ต่อมาเมื่อเรือนจำหมดนักโทษพระราชาทรงรับสั่งให้นำเด็กทารกเกิดใหม่ส่งไปให้ยักษ์กินทำให้หญิงที่ใกล้จะคลอดลูกต้องหลบหนีไปคลอดลูกที่อื่นเหลือแต่อารวะกุมารเพียงพระองค์เดียวถึงกระนั้นพระองค์ก็ยังตัดสินพระทัยให้นำกุมารส่งไปให้ยักษ์กิน
ขณะเดียวกันนั่นเองพระบรมศาสดาซึ่งประทับอยู่ที่พระเชตวันวิหารทรงตรวจดูสัตว์โลกใกล้รุ่งด้วยพุทธจักขุพระพุทธองค์รู้ถึงอุปนิสัยของอาฬวกยักษ์ว่าบรรลุธรรมได้จึงเสด็จออกจากเมืองสาวัตถีไปยังที่อยู่ของยักษ์
พระพุทธองค์ได้เสด็จเข้าไปประทับยืนอยู่ที่ประตูวิมานของยักษ์เมื่อยักษ์กลับมาถึงก็โกรธเกรี้ยวราวกับไฟป่าบังอาจมากใครอนุญาตให้เข้ามาในวิมานของข้าจงออกไปเดี๋ยวนี้มันส่งเสียงคำรามก้องฟ้าทำหาฝนให้ตกลงด้วยคิดว่าจะให้น้ำท่วมพระองค์ให้ตายแต่ก็ไม่อาจทำให้แม้แต่จีวรของพระองค์เปียกได้อาฬวกยักษ์พยายามขับไล่พระองค์แต่พระพุทธองค์ก็ยังคงประทับนิ่งไม่สะทกสะท้านยักษ์ยิ่งโกรธจัด
ครึ่งคืนผ่านไปยักษ์ยังไม่สามารถเอาชนะจึงคิดจะทำให้พระองค์โกรธด้วยการขับไล่พระพุทธองค์ให้ออกไปในทันทีเมื่อยักษ์ขับไล่เช่นนั้นพระพุทธองค์ทรงเสด็จออกไปโดยดีอาฬวกยักษ์เห็นดังนั้นเริ่มมีจิตอ่อนโยนด้วยคิดว่าสมณะนี้ว่าง่ายจริงเราว่าคำเดียวก็ออกไปแล้วยักษ์เกิดความคิดชั่วว่าเราจะทำให้สมณะนี้ลำบากตลอดคืนด้วยการเข้าเข้าออกออกอย่างนี้แหละ
จึงสั่งว่าท่านจงออกไปสมณะพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเราไม่ออกไปท่านจงกระทำกิจที่ท่านควรทำเถิด
เมื่อเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่เสด็จออกไปตามคำสั่งจึงตั้งใจจะถามปัญหาที่คาใจมานานว่าดูก่อนสมณะข้าพเจ้าจะถามปัญหาท่านถ้าท่านไม่ตอบข้าจะควักดวงใจของท่านวันนี้จะยกตัวอย่างบางข้อเท่านั้นนะครับ
ยักษ์ถามว่าอะไรหนอเป็นทรัพย์เครื่องปลื้มใจอันประเสริฐของคนในโลกอะไรหนอที่บุคคลประพฤติดีแล้วนำความสุขมาให้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตอบว่าศรัทธา เป็นทรัพย์อันประเสริฐของคนในโลกนี้ธรรมอันบุคคลประพฤติดีแล้วนำความสุขมาให้
อาฬวกยักษ์ได้ถามปัญหาที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีก เมื่อได้ฟังคำตอบ ใจยักษ์ยิ่งเพิ่มพูนศรัทธาในพระพุทธองค์ หลังจากตั้งใจสดับธรรมะที่พระพุทธองค์ตอบ ในที่สุดอาฬวกยักษ์ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน กลายเป็นยักษ์ใจดีที่สำรวมระวังในศีล ยึดพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต
ทุกคนครับนี่คือชัยชนะอันยิ่งใหญ่ที่ไม่ได้ใช้กำลังแต่เป็นชัยชนะด้วยขันติธรรมและปัญญาอันบริสุทธิ์ที่สามารถเปลี่ยนจิตใจที่มืดมิดให้กลับมาพบแสงสว่างแห่งธรรมะได้นั่นเองครับ
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ติดตามชมนะครับ
ขอเจริญพร
ขอเจริญพร